สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ในรายการคุณก็ทำได้นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแชร์ 10 วิธีนะครับ เอาตัวรอดเวลามีคนโทรมายืมตังค์ จะมีวิธีไหนบ้าง ไปดูกันเลย
ฮัลโหล ตอนนี้ขี่รถอยู่ บ่ว่างคุย เออ กลับบ้านโทรหาดอก ตอนนี้ขี่รถอยู่ กลับบ้านสิโทรหา เออ จั่งคุย จั่งค่อยคุย เดี๋ยวกลับบ้านโทรหาดอก เออ ส่ำนี้ล่ะ
ฮัลโหล บ่ว่างคุยตอนนี้ นั่งสมาธิอยู่ เออ เดี๋ยวนั่งสมาธิแล้วค่อยโทรมา เออ ส่ำนี้ล่ะ นั่งสมาธิอยู่ บ่ว่างคุย ฮัลโหล ออกกำลังกายอยู่ ออกกำลังกายอยู่ บ่ว่างคุย บ่ว่างคุย เออ ออกกำลังกายอยู่ บ่ว่างคุย ส่ำนี้ล่ะ ฮัลโหล เออ แต่งเพลงอยู่ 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 ยืมเงินติ เออ กูแต่งเพลงอยู่ แต่งเพลงจบแล้วสิโทรหาเด้อ เออ แต่งเพลงอยู่ แต่งเพลงอยู่ เออ แต่งเพลงอยู่ ส่ำนี้ล่ะ เออ ฮัลโหล ยืมเงินติ แม่กูป่วย แม่กูป่วย เออ แม่กูป่วย แม่กูป่วย ได้ใช้เงินมา บ่มีเงินให้ เออ แม่กูป่วย เออ ส่ำนี้ล่ะ แม่กูป่วย แม่กูป่วย ไปยืมผู้อื่นเด้อ เออ แม่กูป่วย เออ ส่ำนี้ล่ะ
ฮัลโหล เออ อิหยังเกาะ ยืมเงินติ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ แม่กูใช้ เดี๋ยวเด้อ แม่กูใช้ แม่กูใช้ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ แม่กูใช้
ฮัลโหล ยืมเงินติ เออ มื้อวานนี้กูเฮ็ดเงินเจ้าของเสียแหม บ่มีเงินให้ยืมดอกมื้อนี้ เออ มื้อวานนี้เฮ็ดเงินเจ้าของเสีย เออ ยืมนำผู้ใหม่เด้อ เออ เงินกูเสียมื้อวานนี้ เออ เงินเสีย เออ โอเค เงินเสีย เออ มื้อรุ่นมาเอา มีพุ้นละ ค่อยเอาเด้อ เออ เงินกูเสีย เออ เพื่อน เออ กูบ่มีให้มึงยืมดอก มึงไปยืมผู้อื่นเด้อ เออ บ่มีเงินให้มึงยืมดอก บ่มีเลย บ่มีให้ยืมเลย ไปเอาผู้ใหม่ซะเนาะ ครับ ครับ เดี๋ยวมีสิให้ดอก บ่มี ไปเอาผู้ใหม่โลดเนาะ โหล ยืมเงินติ บ่ บ่ให้ยืมดอก ยืมตั้งเก่าบ่ทันได้จ่ายกูอยู่ เออ บ่ให้ยืม หนี บ่ต้องโทรมาอีก บ่ให้ยืม
ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับ 10 วิธีการเอาตัวรอดเวลามีคนโทรมายืมตังค์ เพื่อนๆ ชอบวิธีไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้ใต้คอมเมนต์นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวไปก่อน ขอบคุณครับ